งานประจำปีวัดโบสถ์ดอนพรมปี หกแปด เริ่มแล้วกันยาวๆตั้งแต่วันที่
จัด
หก ถึง สิบหก มีนานี้ดูกันว่างานเนี้ยมีอะไรน่ากินน่ากินบ้างทางวัดมีหลายจุดให้เข้าไปสักการะจ้ะเริ่มกันเลยเข้ามาซอยแรกก็มีแต่ของน่ากินน่ากินทั้งนั้นเลยเธอฉันสะดุดตากับร้านนี้มากสปาเกตตี้กล่องละยี่สิบราคาจะดีอะไรขนาดเนี้ยจัดมาเลยจ้ะเอาให้ฉ่ำ
ไป ทาง มา แค่เดิน แต่ และ ก็ สปาเกตตี้
เลมอนไข่กุ้งอย่างนัวแต่ละอย่างของที่เนี่ยราคาดีไก่ทอดห้าบาทหมูย่างผักแบบไม่อั้นเราจะพลาดได้ไงก่อนเธอดูน้ำจิ้มของเขาดิอย่างน่ากินน่ะ
แต่ หมู แล้ว ชีเสิร์ฟ
ชีเสิร์ฟผักแบบไม่อั้น
ตอน
แรกก็ไม่คิดว่ามันจะอร่อยขนาดเนี้ยหมูอย่างนุ่มนี่จ้ะอีกอย่างหนึ่ง
แล้ว
พ่อค้าชื่ออะไรคะ
ที่พลาดไม่ได้
ชื่ออ๋อค่ะ
พ่อค้าแตงโมหรอบอกต่อด้วยไม่ใช่แค่แตงโมที่น่ากินนะพ่อค้าก็น่ากินอ่ะไม่ใช่แล้วแล้วที่ฉันเดินมาเนี่ยยังไม่เห็นอะไรที่ไม่น่ากินเลยนะพวกเธอชิ้นปั้นสดเอยหมูสามชั้นเอยอย่างน่ากินสายแซ่บอย่างเราพอมาเจอร้านยำเนี่ยก็เป็นอดไม่ได้สี่ไข่ที่ให้ไข่มาแบบจุกๆถ้วยเนี้ยร้อยห้าสิบบาทที่เขาโคเลโคเลน้ำยำให้นะน้ำลายเนี่ยแอบแตกแล้วหอมเจียวกันให้ฉ่ำดูไข่ดิอย่างน่ากินนี่จ้ะฉันมาเจอร้านขนมจีนน้ำยาอย่างเก๋อะ
แล้วไม่ใช่ ลูกชิ้น แล้ว ยำ ตอน โรย แล้ว แล้วเสิร์ฟ
ผักในสายพานแบบนี้เลย
ร้านน้ำ
พริกก็มาเห็นคุณยายขายข้าวโพดคลุกเนยอ่ะเป็นอดไม่ได้ก็จัดเป็นหนึ่งและที่เป็นคุณยายขายรสมือกลมกล่อมอย่างหนึ่งเลยที่เจอที่ไหนก็ต้องจัดไส้กรอกอีสานแต่ความเก๋ของที่เนี่ยพวกเธอดูผักดิไส้กรอกอีสานแบบหมูล้วนแต่มีแลนดิชให้กินด้วยอ่ะใครมาเดินแล้วบ้างบอกหน่อยมีร้านไหนเด็ดบ้างแหนมเนืองกันมาอีกสักชุดต้มมะพร้าวอ่อนเธอดูที่เขาให้มะพร้าวนี่พวกเธอมีร้านไหนแนะนำคอมเมนต์เข้ามาหน่อยนะพวกเธอดูของเอาเองแล้วกันว่ามันน่ากินขนาดไหน
หันมา สม อีก เป็น ไหน ตัด ขนม หรือ แล้ว
ไม่ได้มีแค่ของกินนะที่เนี่ยยังมีเครื่องเล่นเสื้อผ้ามาทั้งยิงปืนบ้านผีสิงที่ตักปลาไปเดินเล่นหาของกินกันได้เลยพวกเธอ
ยก ไป